โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผมก็ไม่ต้องงงนะว่าทำไมเปิดมาแล้วมันมีแต่ปลา มีนู่นนี่นั่นนู่นเต็มไปหมดเลยนะครับก็ตอนนี้เราได้สร้างไปที่เรียบร้อยแล้วฮะสร้างอะไรเหรอแต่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  และนี่ก็คือที่ปั๊มข้าวของเราทุกคนใช่แล้วมันคือคอนโดข้าวนั่นเองวู้ฮู้ซึ่งก็จะมีแครอทนะครับมันฝรั่งนะครับแล้วก็อันนี้นี่เดี๋ยวให้เป็นข้าวเลยใช่แล้วก็จะปลูกไว้อันนี้มันควรเป็นโกโก้อ่ะอืมกูต่อมาแล้วแบบสีมันไม่ใช่มากๆอ่ะโอเคมาทุกคนต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยผมที่วิบได้ทำไอ้เจ้านี่ไปเนี่ยเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยเราจะมาสร้างเขาเนี่ยให้เสร็จกันดีกว่าใช่แล้วซึ่งก็มันจะต้องใช้ท่อส่งนะครับแล้วก็บ้านเราไม่น่าจะมีเหล็กพอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องปักปักตะเกียงอืมแล้วก็ปลูกข้าวข้างในด้วยแล้วก็มาทำบล็อกที่จะทำให้มันแบบเหยียบได้ด้วยซึ่งโคตรลำบากแล้วก็ตอนนี้พี่เวฟได้นี่เลยทำมาเป็นบันไดเนี่ยผมให้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนได้เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะทำนี่เดี๋ยวเดี๋ยวทุบนี่นี่อ่ะฮะคือตรงนี้เราจะเว้นไว้ทำไมนะครับตรงนี้เนี่ยพี่เวฟคิดว่าผมเนี่ยจะเอาไว้ใส่ประตูไว้ทุกคนเวลาเราแบบว่าเนี่ยจะเข้ามาแบบว่าปลูกใหม่เราก็จะใส่ประตูไว้ตรงนี้นั่นเอง <laughs> ค่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอึ้งไปเลยเลยสิ <laughs> คือแบบนั่งสร้างมาเลอเตอร์ตาแล้วแบบพื้นที่ตรงนี้นี่ผมผมนั่งทุบนานมากทุกคนคือใช้เวลาฟาร์มเนี่ยโคตรนานกูจะได้มาเป็นแบบพื้นที่ตรงเนี้ยคือแบบนั่งแบบเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะงอกแงกงอกแงกอยู่คนเดียวคือแบบนานโคตรโคตรวันนี้เราจะมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าแล้วก็เหมือนกับควอสของเราเนี่ยครับผมมันจะอันนี้ประตูแหละประตูไม้โอ๊กดำใช่ไหมแล้วก็มีนี่ไม้ที่ผมไปฟาร์มมามันก็คืออ่าไม้เขาเรียกว่าไม้อะไรไม้ไม้อะเคเชียอะเคเซียเหรอไม้อะเคไม้อะเคเซียไม้เหรอวะ <laughs> หมูชื่อมึงเรียกอย่างยากเลยอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งนะผมไปทีละที่เลยเนาะหนึ่งสองสามสี่วันนี้เราจะต้องตกแต่งแล้วก็ปลูกขึ้นมาให้ได้ครับนั่นคือภารกิจของเราแต่เราจะต้องปักไอ้นี่ด้วยนะตะเกียงถามว่าทำไมจะต้องปักตะเกียงด้วยเนื่องจากว่าตะเกียงเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นอ่ะเดี๋ยวนะขอลองเปิดอ่าก็โอเคได้อยู่คือเราต้องเอาไว้ข้างในเนาะอืมคือตะเกียงเนี่ยเอาไว้ทำอะไรคือเวลาบางทีอ่ะทุกคนมันไม่มันไม่โตไว้อ่ะเดี๋ยวผมใส่ไปตรงนี้ข้างบนสองอันแล้วกันแล้วก็ข้างล่างข้างล่างเนี่ยผมว่าฝั่งนี้เราไม่ต้องติดหรอกเรามาติดฝั่งนี้หน่อยเน้นติดฝั่งนี้นี่แบบเนี้ยนี่แบบเนี้ยคือเราควรที่จะปักเอาไว้เนื่องจากว่าไม่งั้นเนี่ยข้าวมันจะไม่โตเว้ยทุกคนเออคือถ้าเกิดว่าเราไม่ติดเอาไว้ข้าวมันจะไม่โตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะปักไอ้เจ้าไอ้เขาเรียกว่าอะไรตะเกียงเอาไว้ด้วยใช่เห็นไหมอันนี้ก็ปักไปปักไปปักปักพยายามปักให้เหมือนกันนะครับยังไงก็ มันน่าจะไม่ส่งผลอะไรต่อข้าวเราหรอกมั้งอืมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องไหนก็ตามเราก็จะเข้ามาอะนี่ก็ปักไว้สองอันอย่างน้อยก็ให้มันสว่างไว้หน่อยใช่ผมไม่อยากให้ monster มาเกิดในแปลงของผมอ่ะเออเดี๋ยวมันเข้ามาแล้วแบบปัญหาใหญ่เออเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันมีตัวอะไรลอยมาด้วยโอเคพอเราได้มาแบบนี้แล้วเนี่ยลำดับต่อไปเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือใส่น้ำใช่แล้วน้ำเดี๋ยวเอาเอาปีกออกดิปีกรู้สึกมันเกะกะนี่อะน้ำใส่ไปเลยนี่อันนี้จะเป็นน้ำเลี้ยวโก้ตรงนี้คนที่เป็นท่อส่งเราก็จะมีหีบตรงเนี้ยแต่ว่าผมคิดว่านะเราควรที่จะต้องตกแต่งข้างหน้าหน่อยนิดนึงอืมเราต้องตกแต่งหน่อยอ่ะแต่ตอนเนี้ยขอไปเอา diamond ที่บ้านหน่อยได้ไหมไปเดี๋ยวไปเอา diamond ที่บ้านก่อนคือไม่ใช่อะไรหรอกอยากจะได้ diamond มา craft เป็นจอบใช่คือตอนเนี้ยจอบเราไม่มีคือจอบเรามันไม่มีอ่ะทุกคนเราต้องไปเอาจอบก่อนแล้วก็ควรที่จะ enchant จอบด้วย <laughs> บอกเลยว่าไอ้ตรงนั้นน่ะจะต้องเป็นแปลงผักที่ยิ่งใหญ่ไหมเออนี่แหละมันคือการเริ่มต้นที่ดี diamond โอ้ห้าสิบกว่าเม็ดนี่ว่างๆนี่คนไปหาเพิ่มไหมเนี่ยเออเดี๋ยวนะจำได้ว่าเรามีอันนี้นี่ไงผมมึงจะเอากี่แท่งอ่ะแล้วตรงนี้ก็มี lapis นิดหน่อยอ่าเราครับมาเลยยังไงก็พอสามตึกยังไงยังไงมันก็พอเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยย้ายครับได้ย้ายแน่นอนเอามาขอ enchant หน่อยแล้วกันมันสามารถเดี๋ยวโชคลาภสามคืออะไรวะคงทนโชคลาภสามคืออะไรอ่ะเวลาเก็บแล้วได้เยอะขึ้นเหรอเฮ้ยแจ่มอยู่นะเฮ้ยเอาผมเพิ่งรู้ว่ามันมีโชคลาภด้วยนึกว่ามันมีแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรทุกคนนึกว่ามันมีแต่คงทนอ๋อเดี๋ยวนี้ยุคใหม่เอ้ยมีโชคลาภด้วยโอเคอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมกลัวว่าควอสตรงนี้มันจะไม่พอเว้ยเราขอขอขอดูดิว่าเรามีควอสเหลือปะ ว่าแล้ว <laughs> แล้วมึงมีเหลือแค่นี้มึงจะทำสองตึกนี้พอได้ไหมเนี่ยเอออืมไม่เป็นไรหรอกมั้งมันมันมันน่าจะใช้ได้แหละมันน่าจะใช้ได้ผมเชื่ออย่างนั้นอ่ะมาสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราจะพรวนดินตรงเนี้ยเอาไว้คืออย่างน้อยเนี่ยเราจะได้เห็นนะว่ามันน่าจะมีพื้นที่ใส่ได้ครบอยู่แล้วนะครับก็ดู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 สังเกตนะเนี่ยดูนี่ครับไม่มีที่ไหนเสียเลยข้างล่างเวลาเรากระโดดพี่เวฟครับถ้ากระโดดลงมาแล้วมันจะไม่พังเหรอเราก็จะมานี่พยายามโดดใส่บล็อกนี้ที่เหลือเราก็พรวนได้เหมือนเดิมคือพยายามเอาบล็อกที่มันติดกับฝั่งนู้นเอาไว้นะครับเพราะว่าอย่าเอามาเป็นบล็อกแบบตรงกลางอืมมันมันไม่สวยแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกมันมันแค่ไม่สวยอ่ะตรงนี้เวลาเราโดดลงไปปั๊บตรงนี้ก็ทุบออกปิดอ่าเห็นไหมไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นข้าวที่อยู่ใต้ไฟเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะโตอยู่นะอ่ะเดี๋ยวขอพรวนดินก่อนน่าจะใช้เวลาพรวนดินทั้งสองฝั่งเลยไหมเออน่าทำทั้งสองฝั่งเลยอ่ะนี่ก็ทุบออกมาไอ้ฝั่งนู้นก็เราก็ทำมุมมุมตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออมุมที่เราโดดลงอ่ะเดี๋ยวเราขอพรวนดินก่อนสักครู่หนึ่งเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้มาเป็นแปลงผักนะครับผมที่มีไฟติดอยู่เดี๋ยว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 ทำไม เฮ้ยเดี๋ยวทำฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อไม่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 อันนี้อันนี้ถูกแล้วแต่ทำไม รู้สึกว่าไฟข้างบนกับข้างล่างมันไม่เท่ากันวะเออมันเบี้ยวอ่ะ <laughs> เดี๋ยวทำไมอ๋อ อ๋อหน้ามันยืดป่ะน่าใช่ครับเพราะว่ามันเป็นบล็อกเออมันมันน่าใช่เพราะว่าไอ้บล็อกตรงนี้มันยาวกว่าเพื่อนอ๋อโอเคโอเคโอเคงั้นปล่อยปล่อยได้ปล่อยได้ปล่อยได้เออทำไมมันดูมืดๆปะ <laughs> เดี๋ยวโอ้โหแล้วแบบพื้นที่โล่งแล้วแบบอย่างมืดแล้วแบบดูอาคารตรงนี้ดิโคตรมืดเพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องปัก torch นะครับผมเอาไว้เพื่อเพิ่มแสงสว่างหน่อยเราจะไม่ให้มันมืดมนอะไรแบบนี้แน่เออโอ้ item กูก็เยอะเหลือเกินอ่ะกูจะโอ้เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงบอกเลยว่าไอต้องขอเคลียร์ก่อนโอ้ยเยอะเกินอันนี้ใส่เข้าไปแล้วอันนี้เก็บมาเก็บมาเก็บมาเราเอาอันนี้มา craft เลยครับ torch นี่กูได้มาแล้วโคตรเยอะเราจะเอาปักบริเวณนี้ใช่ครับเนื่องจากว่าแม่นเห็นไหมมันมีซอมบี้เกิดต่อให้เราจะแข็งแกร่งขนาดไหนเนี่ยเราก็ยังรำคาญซอมบี้อยู่เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้บริเวณตรงนี้เห็นป่ะทุกคนมันเป็นร่องรอยหลุมเว้ยคือผมอะกว่าจะถมหลุมได้ผมแบบปิดหมดเลยนะคือปกติตรงนี้มันจะเป็นแบบเหมือนเหมืองอะเออแล้วแบบหลุมโคตรใหญ่ ก็นั่งทุบไปครับผมก็เป็นชั่วโมงใช่ก็คือเป็นชั่วโมงเลยแล้วก็ต้นไม้ก็ตัดครับผมตัดจนอะไรรู้ไหมตัดจนไม่ดูว่าขวานตัวเองพังอ่ะอืมใช่แล้วก็อันนี้ขวานใหม่ครับผมใช่ขวานเก่าไปไหนเหรอสลายครับ <laughs> ต่อให้เราจะมีแบบซ่อมแซมอันเก่าเนาะแต่มันก็ยังสลายไปอยู่ดีอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้เกือบเอาขวานฟาดแล้วโอเคอันนี้ก็น่าจะสว่างพอแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำให้ดูแค่ตึกนี้ตึกเดียวไหมแล้วก็ค่อยมานั่งทำตึกอื่น เอาไหมเอาเอาเป็นเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอนอนก่อนได้ไหมเอ่อไม่ทราบว่าผมขอนอนก่อนได้ไหมครับแอบเดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยไปไล่ทำภารกิจของเราใหม่อ่ะโอเคพอเราได้มาแบบนี้แล้วต่อไปสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือเหล็กซึ่งเหล็ก บ้านกูมีน้อยอย่างวะอยู่นะเฮ้ย ใช่เหรอเออผมจำได้ว่าเราน่าจะมีเหล็กมากกว่านี้นะเออแป๊บนึงนะ เราน่าจะมีเหล็กมากกว่านี้เฮ้ยเดี๋ยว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  อี พี ก่อนจำได้ว่ามีโอ้มันน่าจะหายไปแล้วแหละโอเคช่างมันแล้วกันเราจำได้ว่าบ้านเรามันมีเหล็กมากกว่านี้ใช่หรือไม่ฮะหรือว่ามึงกลายเป็นฟาร์มนู่นไปหมดแล้ว ฮะ ว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้วกูว่าแล้วเหล็กหมดบ้าน เหลือแบบโคตรน้อยนิด เอ่อสามสิบกว่าอันนะฮะนี่พอหรือเปล่าเอ่อพอก็บ้าแล้วฮะ <laughs> โอ้ยเสียดายอ่ะเราเหล็กมาทำนี่หมดแล้วอ่ะทุกคน เออแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูดิว่าผมเล่นอยู่ตรงนี้มันได้เยอะขนาดไหนผมเดาไว้นะเว้ยน่าจะได้อย่างน้อยอ่าผมให้เลยห้ากองห้ากองมีแน่ๆโอ้โหไงล่ะห้ากองไม่ละมึง <laughs> มีอยู่สองชิ้นไม่ใช่อ้อยด้วยกระดูก <laughs> โอ้ยเดี๋ยวมึงไม่โตเลยเหรอหรือว่าเราอยู่ไกลเกินว่าตรงนู้นอ่ะมันน่าจะไกลเกินไว้ทุกคนแล้วแบบ map มันไม่โหลดเห็นไหมไอ้ข้างหลังเนี่ยมันแทบไม่โตเลยเห็นไหมคือเราอยู่ไกลเกินเว้ยแล้ว map มันไม่โหลดอะไรวะอ่ะขอขอ ขอเนื้อหน่อยนะลูกนะ พอดีว่าต้องหิวอะเนาะอืมคนมันหิวอะขอหน่อยละกันผมไม่โทษกันเนาะเดี๋ยวเราไปหาเหล็กกันก่อนดีกว่าทุกคนน่าจะต้องไปหาเหล็กสักครู่นะครับเนื่องจากว่าเหล็กหมดบ้านเนี่ยผมใช่ครับเหล็กไม่มีแล้วโอ้เสียดายเหล็กไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวขอขอแกะหน่อย ขอบคุณครับไป่ะเดี๋ยวบินไปหาดีกว่าเราจะใช้พูแค่รอบเดียวเพราะเราไม่มีพูโตยมีอยู่เว้ยสามสิบอันแหมเราก็จะหมดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราตรงนี้อะไรอ่ะเหมือนจะมีเหมืองว่ะเดี๋ยวเราเอาเหล็กไปประมาณสักเอ่อกี่ก้อนดีทุกคนผมว่าเหล็กที่เราต้องการมากูเปิดโหมดแล้ว night vision mode สวัสดีเออเดี๋ยวนะเอาโอ้ถังน้ำไม่ได้เอามาด้วยว้าวว้าวชิบหายแล้วเราก็จะปิดโหมดนี้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยหรือหรือไม่ก็ไม่ต้องปิดก็ได้มั้งเอออะมาเราเข้าสู่โหมด night vision ตอนนี้เราเป็นเทพเจ้าเราจะลงไปโอ้โหตกจากที่สูงยังไม่เป็นไรอ่ะอ่ะเอ๊ะอันเดียวเดี๋ยวเออกูกูมีโชคลาภมึง drop ให้กูอันเดียว ฮัลโหล ใช่ปะเนี่ยเอ้ย เกมกี่โกอะไรปะเนี่ย มีโชคลาภ drop มาอันเดียวอืมไม่ใช่หรอมั้งมันอาจจะฟลุกอันเดียว อ่ะอ่ะไม่ใช่หรอมั้ง ไอ้โสไอ้นี่ไงมาแล้วเนี่ยเออมันก็ถือว่า drop อยู่ใช่แต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> drop น้อยชิบหายโอเคไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแวะครับแวะแวะเดี๋ยวเราจะเอาเหล็กเนี่ยไปประมาณสักอ่าสองกอง น่าจะโอเคไหมสองกองซึ่งถามว่าใช้เวลาขุดนานไหมถ้าเกิดว่าเราใช้โหมดแบบแบบเนี้ยทุกคนแบบโหมดแบบเนี้ยก็ไม่น่าจะเร็วเนี่ยไม่น่าจะช้าสิเห็นไหมแป๊บเดียวโอ้โหคือแบบกูได้มาแล้วสี่สิบสามอันนี่แหละคือพลังอำนาจของพระเจ้าว้าวสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าอุ้ยเจอทองเอาไปด้วยเออเสียดายอุตส่าห์ได้มาแล้วตายซะเนี่ยโอ้ยเหล็กอุ้ยขอบคุณครับนี่แหละมันคือแหล่งทำเงินของเราเลยถูกมา มีป่ะ ตันตาม step <laughs> ทำไมเหมืองเวอร์ชันเนี้ยไอ้ที่ที่แบบผมอยากให้บริเวณตรงเนี้ยมันมีของที่ดีกว่านี้ไปทุกคนคือผมรู้สึกว่าเหมืองใหญ่ๆเหมือนสมัยก่อนอ่ะชั้นบนอ่ะมันไม่โอ้ยอันนี้ก็โอ้ยเดี๋ยว กูทุบเลยแล้วกันได้ไหมเนี่ยเอออะ สอยไป เออขอขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าโอเคครับได้สิบห้าแล้วครับใกล้จะได้ครบแล้วครับเนี่ยขออีกนิดเดียวเดี๋ยวผมกลับเลยเอออุ้ยมีทองขอบคุณทองมากมีไหมไม่มีอะไรวิเวลมากตรงนี้ล่ะทุบออก โอ้ เลสโตนี่ไงเจอแล้วนี่ไงแล้วคิดจะหนีพ้นสายตาพี่แต่ฉันน้องขอบคุณนะจ๊ะอุ้ยแป๊บเดียวเรามีสามสิบห้าอันแล้วอ่ะทุกคนแล้วเหมือนจะเจอทางออกด้วยใช่หรือไม่ใช่โอ้โหเดี๋ยว นี่กูมุดขึ้นมาจนแบบจะสุดทางแล้วเนี่ยโอเคสี่สิบเก้าครับตรงอันนี้น่าจะได้แล้วนะอันนี้น่าจะโอเคปะครบหกสิบสี่อ่า ได้มาสองกองกว่าถือว่าแจ่มแล้วเออไปขึ้นไปดีกว่า โอ้โหเจอน้ำอีกเอาชิบหายแล้วกูนึกว่าใช่เอาไม่ใช่เหรอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเราสามารถขุดขึ้นไปได้นะครับเพราะว่าเรามีพลังอำนาจของพระเจ้าอยู่ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยโดดไม่ถึงได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเออมันไม่มีบล็อกเหรอเนี่ยบล็อกฮึบว้าว นี่ ฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะฮึบปุ๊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 บอ่ะปุ๊บ เดี๋ยวอ่า อะไรครับอะไรครับโอ้โธ่ไอ้แค่นี้ฉุดพี่ไม่อยู่หรอกจะน้องโอเค เรียบร้อยครับผมแค่นี้เราก็จะได้มาเป็นอ่าเหล็กสองกรองน่าจะพอสำหรับการทำไอ้นี่สำหรับเรานะไอ้อะไรนะไอ้ท่อส่งน่าจะพอแหละรวมกันเก่าด้วยอืมนี่ถ้าเกิดว่าผมไปหาแร่เหล็กแบบจริงๆจังผมว่ารอบหนึ่งนะเว้ย เราน่าจะได้แบบโคตรเยอะเออทุกคนคิดเหมือนผมปะคือรอบหนึ่งนี่น่าจะได้เยอะมากอ่ะคือแบบหาแป๊บเดียวได้เยอะเลยโอเคขอแนะนะจ้าขอบคุณมากจ้าโอเคไปเดี๋ยวเราไปเผาเหล็กกันดีกว่าทุกคนว่าเหล็กอันนี้เราต้องได้ใช้นะครับ ไหนดูซิ เข้ามาแล้วอ่าเผาไปเลยลูกเผาไปเลยสามก็เผาไประหว่างนั้นเราจะทำอะไรเราจะเอาไม้มาแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยคราฟมาเป็นหีบเอาเยอะๆเลยก็ได้แล้วก็ท่อส่งสามอันโอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาหีบมาแล้วก็พร้อมท่อส่งทองก็เอาเก็บไว้ในนี้นะครับผมเอามาทำไมไม่รู้เอามาลกไว้เฉยๆอะที่เหลือเราก็ปล่อยพวกนี้เผาเอ้ยเดี๋ยวนะเราต้องการ <laughs> เฮ้ยจะหมดอยู่แล้วไม่นะเว็บมึงจะไม่มีอะไรเหลือแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ไม่นะนี่อุปกรณ์ของเรามันเริ่มร่อยหรอแล้วทุกคนจะตายเถอะผมจะไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วนะตอนนี้โอเคมาเดี๋ยวขอทุบเฮ้ยมันน่าจะเป็นเป็นอย่างนั้นอ่ะ เออน่าจะเป็นปกติบ้าง อ่ะต่อไปครับผมเราจะมาทุบตัวนี้ออกอุ้ยเก็บหมดเนี้ย ขอกินนี่หน่อยได้ปะ ขอกินนมเอออยากกินนมอ่ะไปนึงนะหานมวัวกินก่อนเกลียดโหมดนี้มากเลยมันดีด้วยแต่ผมรู้สึกว่ามันตาลายอ่ะทุกคนเข้าใจอารมณ์ปะคือว่าดูดิโลโก้อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยกูไม่ชอบโอเคเราจะกินนมวัวนะครับผมเพื่อที่จะล้าง buff ออกไปออกไป เห็นไหมล้าง buff ได้อย่างง่ายดายแล้วเราก็ใช้ระบบบินเนี่ยรู้สึกว่าบินปุ๊บอ่าเร็วกว่าเยอะเลย แล้วเราก็จะวางหีบนะครับผมเอาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็วางท่อส่งนะครับผมเอาไว้ให้ต่อๆกันด้วยโอเคแบบนี้เรียบร้อยที่เหลือเราแค่หาบล็อกอะไรก็ได้ทุกคนเพื่อไม่ใช่บล็อกเด็เราก็แค่หาเมล็ดเออเมล็ดอะไรก็ได้มาปลูกนะครับผมซึ่งไอ้เมล็ดนั้นน่ะ <laughs> พี่มีอยู่แล้วน้อง พี่จำได้ว่าไอ้แปลงนี้ของพี่ก็มี <laughs> นี่เลยเราเราจะใช้แปลงนี้นะครับผมอันนี้นี่เราสามารถพี่เวฟผมถามหน่อยข้าวพี่ก็สามารถหาได้จากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อยู่แล้วพี่จะปลูกไว้ทำไมน้องไม่รู้เหมือนกันทำไปงั้นแหละ <laughs> ไม่เราก็อาจจะเอาไว้ให้กับวัวนะครับฟาร์มวัวที่เราจะสร้างในอนาคตแล้วก็จะมีฟาร์มแกะด้วยใช่ฟาร์มแกะที่เราต้องใช้นะครับแล้วก็มีฟาร์มหลายๆอย่างและอีกอย่างหนึ่งมันสามารถเอามาทำเป็นปุ๋ยด้วยเมล็ดข้าวใช่ครับเผื่อแบบมันเหลือเนี่ยไงเมล็ดข้าวเนี่ยแครอทก็มีมันฝรั่งก็มีเดี๋ยวนะอันนี้ครับเป็นบล็อกเอาไว้ด้วยอ่าแล้วเราก็มาเก็บไว้ในนี้แอเป็นบล็อกสวยงามไปเดี๋ยวเราเข้าไปทำต่อดีกว่าเดี๋ยวเวียว่าเราจะสร้างทั้งหมดนี้เป็นแบบแยกส่วนเลยนะทุกคนวิธีการปลูกนะครับผมก็ช่างง่ายได้อูชั้นบนนี้อยากจะใส่นี่มากเลยอะอยากใส่รั้วแบบนี้มากเลยแต่รู้สึกมันเปลืองอะเออเปลืองเหล็ก <laughs> คือผมว่าเราควรจะใส่แบบรั้วกั้นแบบที่ผมว่ามันใส่จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นอะเออแต่มันมันเปลืองเหล็กอะผมไม่ค่อยอยากใส่เลยอะโอเคหลังจากนั้นเนี่ยผมเราก็จะมาปลูกข้าวไว้แบบนี้มาทุกคนเฮ้ยเราเราน่าจะทำแบบว่าฟาร์มข้าวหลายแบบเนาะเออเราน่าจะทำแบบฟาร์มข้าวที่แบบเป็นแปลงข้าวแบบเออเขาเรียกว่าอะไรแปลงข้าวแบบเกษตรอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมีแบบมีผึ้งผสมเกสรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีคนงาน เอ็น พี ซี ไว้สำหรับอ่าเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเราควรที่จะทำแบบเกษตรแบบนั้นบ้างอ่ะเอออยากจะทำเป็นแบบเป็นแบบมีรังผึ้งอยู่ในแปลงข้าวอะไรอย่างเงี้ยเออก็น่าสนใจนะมีรังผึ้งอยู่ในแปลงข้าวแล้วผึ้งก็จะมาดมข้าวหรือเปล่าหรือว่ามันทำไม่ได้วะหรือว่ามันได้เฉพาะกับไอ้พวกแครอทหรือมันฝรั่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ตอนนี้เอ่อเอ่อขอเอาเมล็ดข้าวปลูกก่อนละกันนะครับเพราะว่าเหมือนจะต้องใช้เวลาอีกยาวนานเลยใช่กว่ากูจะทำแปลงนี้แล้วก็ไปทำแปลงนู้นต่อเนี่ยพอทำเสร็จปั๊บก็สไลด์ออกมาเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ตรงเนี้ยเราต้องเอาอะไรมากั้นนะทุกคนเพราะว่าเวลาไอเทมมันมาเยอะทีเนี่ยไอ้เจ้าท่อส่งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดูดเข้ามาได้ทันเนี่ยเพราะฉะนั้นเราควรที่ต้องเอาอะไรมาใส่ด้วยใช่ครับนี่คือคำแนะนำจากเราแต่ตอนเนี้ยขอวางข้าวก่อนสักครู่หนึ่งเสร็จแล้วและนี่ก็คือแปลงข้าวของเราโอ้โหไม่อยากจะคิดสภาพตอนมันโตนะเออมันน่าจะเท่เออใช่มันน่าจะเท่มากแล้วถามว่าพี่เวฟครับไม่ทำนี้เหรอทำฮะแต่ควอตไม่น่าพอ <laughs> ควอตมันเหลืออยู่แค่นี้มันจะทำได้ไหมเนี่ยไปดูนะถ้าผมจำไม่ผิดผมใส่บันไดสองได้ว่าคือเราต้องสร้างเนี่ยมันเปลืองมากเลยเว้ยทุกคนซึ่งไม่ทำได้ไหมมันได้แต่ผมอยากจะทำให้มันสวยๆอ่ะเออมันมันมี เอ็น พี ซี ตัวไหนแลกควอตป่ะวะอืม เอ็น พี ซี ที่แลกควอตเหรอไอพ่อหมอไหมพ่อหมอแลกได้ปะนี่ผมไม่แน่ใจอ่ะพ่อหมอแลกได้ป่ะเพราะว่าพ่อหมอไม่น่าจะเป็นตัวเดียวที่อืมไม่น่าจะได้เนาะเออมัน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 ไม่น่าจะได้ไหมอันนี้ก็ทุบไปนี่นี่ทุบออกได้แค่เนี้ย <laughs> แล้วคุณยังเหลืออีกคือเครื่องอ่ะโอ้ เออทำไงอะไอ้แล้วไอ้เนี่ยมันจะใส่ได้ไหมเนี่ย พอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอ้ยเดี๋ยว นี่คือแรงจังเลย ใส่ไว้ตรงนี้ก่อน นี่ก่อนมันจะใส่ได้เต็มป่าวะเออ เออลำบากอีกเอาเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า <laughs> แหว่ง <laughs> โอ้ยแล้วมันเหลืออันเดียวแล้วกูเคืองด้วย จะเหลือไว้ทำไมเนี่ยอันเดียวเนี่ยโอเคผมว่าอย่างนั้นเนี่ยเราควรที่จะต้องไปหาควอตซ์เพิ่มเนี่ยผมในนรกใช่ คือแบบเราหามันน้อยเหรอวะผมว่าผมว่านะผมหาควอตซ์อะมาเยอะมากเลยนะทุกคนแต่มัน อะไร อะไรครับอะไรครับคิดทำอะไรผมไหมครับฮะไอตัวนั้นก็เหมือนกันนะคิดทำอะไรผมครับคุณรู้ป่าวว่าถ้าผมผมเปิดโหมดไปเนี่ยพวกคุณจับ อะไรครับอันนี้ยืนอยู่กับที่อะเนี่ย อะไรยืนอยู่กับที่อะเนี่ยยังยิงไม่โดนเนี่ยคิดดูแล้วกันอันยืนอยู่กับที่อะเนี่ย อะไรอะไรอะไรต่อให้โดนผมก็เปิดโหมดตายมึง อ่ะไม่ถึง <laughs> นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอเคเราควรที่จะบินออกไปข้างนอกเอ้ยเดี๋ยวนะเราเราหาชุด netherite ใส่ไหมเอออย่างน้อยแบบ netherite มาผมว่า อุพเจ้าอ่ะเออเราได้แบบพระเจ้าโอ้ยฝั่งนู้นมีแบบ ควอสเต็มไปหมดเลยว่ะทุกคนแต่ว่าข้างล่างก็น่าจะมีเยอะนะเราบินออกไปไกลได้นะครับเนื่องจากว่าเรามีพิกัดบ้านหรือว่าแผนที่เอ้าชิบหายแล้ว mod แผนที่วัวออกไปนี่หว่ามันแหลก <laughs> นี่ฮะเราจะเอาควอสพวกนี้กลับบ้านซึ่งเวลาเราฟาร์มควอสเนี่ยสิ่งที่เราจะได้กับควอสด้วยนะครับนั่นก็คือเลเวลนะครับผมเราควรที่จะถือ item อะไรก็ตามนะครับผมที่ใกล้จะพังขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยเราก็ควรที่จะถือเขาไว้ด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยจะช่วยให้เราดูดซับเลเวลใช่ไหมมันจะซ่อมไปด้วยในตัวเออแต่ตอนนี้เราไม่มีขวานได้ซ่อมแล้วแหละเพราะอะไรขวานแตกอืมสลายอ่ะใช่ขวานสลายไปแล้วขนาดมีซ่อมแซมอู้ยังลืมอ่ะเดี๋ยวนะ นี่เท่าไหร่โอเคเอ้ยเดี๋ยวมันบอกป่ะโอ้หกร้อยทับพันห้า โอเค หกร้อยทับพันห้า เอามาเลยโอ้โหคือแหล่งควอตเยอะมากทุกคนแล้วปกติเวลาเราเล่น Minecraft เราไม่เคยเจอ biome ไอ้แดงๆนี่มันเยอะขนาดนี้นะเว้ยเออปกติจะแบบเป็น biome สีน้ำเงิน biome สีแดงอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้รู้สึกว่าโคตรเยอะเอ้ยเดี๋ยวนะผมอยากจะรู้ว่าอ่ะเราเรามาลองดูนะ หนึ่งอัน สองอัน อ่ากูโชคลาภสามนะเว้ย เดี๋ยวทำไมรู้สึกว่ามันได้น้อยอย่างวะได้เห็นว่ามันมีแต่หนึ่งอันนะทำไมมันได้น้อยอย่างวะปกติมันต้องได้เยอะกว่านี้ดิหรือว่ามันเป็นเพราะเราเปิดเปิดโหมดนี้วะแล้วมันทำให้เราได้น้อยเหรอ บ้า หรือว่าเราขุดเร็วเกินไปวะแล้วแบบเออพลังมันยังไม่ออกอะไรแบบนั้นเราขุดเร็วเกินไปเกี่ยวไหมไม่น่าเกี่ยวมั้งอันนี้ครับมา สี่สิบเก้าบล็อกทุกคนคิดว่าพอไหมผมว่าเอาอีกหน่อยไหม <laughs> เออเอาสักเอ่อหกสี่ไหมเอาหกสี่ไหมเออหกสี่น่าจะน่าจะพอนะครับผมในการที่เราจะสร้างไอ้เจ้าฟาร์มต่อไปไอ้ด้านข้างตรงนั้นพี่เวฟจะทำเป็นฟาร์มมันฝรั่งนะครับต่อให้เราจะมีมันฝรั่งอันน้อยนิดอืมไม่น่าจะมีพอปลูกอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปล่า skeleton เอากระดูกแล้วก็ไปนั่งปั๊มเนี่ยพี่คิดว่าเราน่าจะได้เยอะใช่ครับคิดว่าน่าจะได้เยอะมากๆเพราะฉะนั้นก็ควรใช่ควรที่จะไปหาเลยแหละโอเคอ่ะตอนนี้ประมาณนี้ก็เอาอีกสักกองแล้วไหมก่อนกลับบ้านไม่อยากจะอยู่นี่นานใจคอไม่ค่อยดีเอ้ยแต่ว่าเราจุ่มลาวาได้ป่าวะใช่ป่ะเดี๋ยวก็ลองลองไว้ลองยูฮู เฮ้ยได้อะตู เรียกว่ายลาวาเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยช่วยด้วยเดี๋ยวถอดปีกก่อนร่างกายไม่สมดุลเออเออดูครับดูครับนี่ ดูดูดูนี่ ชายผู้เดินบนลาวาโอ้โหกูอยากจะเป็นชัชชาติเดี๋ยวนะเออเราควรที่จะเออเดี๋ยวกูจมไว้เว็บเว็บเว็บจมแล้วเว็บเว็บเว็บจมลอยกันลอยลอยลอยเนี่ยขึ้นมาแล้วเสปีกก็เสปีกดูว่ากูไรเดอร์ไอ้คนไฟบิน <laughs> นี่ดูเนี่ยโอ้ยังเป็นลูกไฟอ่ะบินได้ด้วยโอเคมาแล้ว วิ่โอ้โหไงจำเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราข้างหน้าตรงนี้มีกองนึงว่ะกูมาไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย ขอก่อนเพื่อน เราเสียดายเราสัตว์ได้มาแล้วอย่างน้อยก็เป็น บล็อกส่งบล็อกให้เราหน่อยแล้วกันนะ โอเคได้ไหมเพิ่มครับนี่ได้กองกว่าหวังว่าอืมใช้คำว่าหวังว่า น่าจะพอนะใช่ผมหวังว่ามันน่าจะพอนะสำหรับการทำฟาร์มของเราอะ ขอร้องเถอะมันไม่ไม่ไม่ไอที่พอนี่หมายถึงว่าแค่แค่ตรงกลางนะครับผมซึ่งถ้าเกิดจะว่าจะวางสองอันแล้วมันพอไม่น่าจะพออยู่แล้วแหละมานี่เนี่ยน้องวัวจ๋าอ่ะตักมาขอกินหน่อยนะจ๊ะ อ่า แล้วกูก็ตัวร้อนครับจุ่มกันเลยฮะนี่ฮะลงน้ำแล้วก็บินนะแล้วก็เดี๋ยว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 จอดก่อน เอ่อ create นี่แล้วก็ นอนเดี๋ยวตอนเช้าก็ไปทำไม่ค่อยชอบทำอะไรตอนกลางคืนโอเคป้าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าบล็อกที่เราหามาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอ้ยครับนี้ได้อ่าครับนี้ได้โอเค <laughs> เอ้ยเดี๋ยวกูลืมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอาไม่ถึงว่ะแป๊บนึงนะนี่ถึงแล้วเร็วเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้โทษทีที่ภาพตัดเออมันเหมือนมีตัวอะไรจะไต่อะ <laughs> มันเหมือนมีตัวอะไรไม่รู้ไต่หุ่นตัวหูผมอะผมกลัวว่ามันจะเข้าหูเว้ยเอาที่ไหนได้กูใส่หูฟังอยู่มันเข้าหูกูไม่ได้นี่หว่าเนี่ยเราก็จะใส่ไปแบบนี้เนี่ยผมไอ้บันไดไอ้ไม่ใช่ดิระเบียงใช่เราก็ใส่แบบนี้อ่า ก็จะเป็นพื้นที่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็จะทุบตรงนี้ตรงกลางเพื่อที่จะเปิดเอาไว้ใส่เป็นประตูนะครับผมเพื่อเปิดเปิดเข้าไปเพื่อ อ่าแสดงว่าเอาเก็บไว้ที่ข้างล่างใช่ไหมล่ะไม่ได้เอามาด้วยเยี่ยมเลย <laughs> เนี่ยมึงชอบลืมอ่ะอืมชอบลืมอยู่เรื่อยเลยอ้าวทุกคนงั้นก็เนี่ยผมคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูแค่นี้ประมาณนี้หอมปากหอมคอแล้วกันเนาะเดี๋ยวใน part หน้าพี่ก็จะปลูกมันฝรั่งนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นแครอทใช่แล้วก็เดี๋ยวบริเวณตรงนี้ผมว่าเราน่าจะตกแต่งอยู่ในอนาคตเออเดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวผมอยากจะทำเป็นแบบรูปปั้นแบบมันฝรั่งอะไรเงี้ยแล้วตรงนี้ก็เป็นข้าวอย่างเงี้ยตรงนี้ก็เป็นแบบเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าอืมไม่รู้จะขี้เกียจก่อนหรือเปล่าแต่ว่าเราต้องมีแบบฟาร์มแกะเออเราต้องมีฟาร์มแกะทำขนแกะก่อนนะไม่งั้นมันไม่ได้อะเนาะอืมอะไรประมาณนั้นอ่ะอ้าวทุกคนขอบคุณทุกคนมากแล้วกันในผมที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เวฟด้วยแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะเดี๋ยวขอนั่งปลูกมันฝรั่งแครอทก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยว part หน้าเรามาดูดีกว่าว่าไอ้เจ้าเครื่องพวกนี้มันจะเก็บยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอไป เอ เอฟ เค ตรงนี้ไปด้วยแล้วกันเนาะอืมกูไม่เห็นพวกมึงโตเลยเนี่ยจะเป็นบ้าอะไรโอ้โหทำฟาร์มอ้อย drop กระดูกสองอันด้วยเจริญเจริญนะครับคุณอยู่ตรงเนี้ยรอเฝ้ารออ้อยโตหวังว่ามันจะโตนะ